คุณชายเล็กรัชชานนท์ก็ออกภาคสนามเหมือนกันค่ะ โดยบุกไปเยือนเมืองลับแลอุตรดิตถ์ในคอนเสิร์ตทีวี3สัญจร แถมงานนี้ผู้กำกับอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ยังมาทำเซอร์ไพรส์เปิดเวที ระเบิดความมันระดับล็อกตัวพ่อให้แฟนๆ โดดเด้งกันไม่ยั้ง ก่อนจะเพิ่มดีกรีความร้อนเปิดตัวนักแสดงละครคุณชายรัชชานนท์ทั้งทีม ทั้งบอมธนิน พลอยภัทรากร เชนเตชิน เอสเธอร์ ต่องชวนชื่น มาพูดคุยและร้องเพลงฮิตเอาใจ เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นไปทั่วภาคเหนือ การันตีความ fever ของสุภาพบุรุษจุฑาเทพกันทั่วประเทศ ก่อนระดมพลดาราช่อง 3 เรียงคิวมาส่งความสุขอย่างต่อเนื่อง ทั้งบอดี้การ์ดกิกดนัยจากมนจันทรา นางเอกน้ำตาลมัจจุราชสีน้ำผึ้งพ่อหนุ่มนกแก้วอาเธอร์มายาตะวัน และพระเอกณัฐรัตน์งานนี้พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ฟินกันเว่อร์และต่อไปชาวลพบุรีก็เตรียมรับความสุขกันได้ศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้ และติดตามภาพความมันการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรกของทีมนักแสดงคุณชายรัชชานนท์ในคอนเสิร์ตทีวี3สัญจรครั้งนี้ได้ หลังเที่ยงคืนพุธที่ 19 นี้ค่ะ
รักฉันเสียทีบอกให้ฉันได้รับรู้ความในใจของเธอ
แฟนๆคุณชายรณพีเตรียมนับถอยหลังกันได้แล้ว เพราะอีกแค่อึดใจเดียวได้ชมกันแน่นอน ผู้จัดสุดหล่อพี่นกฉัตรชัยการันตีความสนุกเกินร้อยค่ะ ส่วนแฟนๆรายการตีสิบคืนนี้ห้ามพลาด กับปรากฏการณ์ใหม่ที่นำเอาจอ LED มูลค่าร่วม 10 ล้าน มาใช้เอาใจแฟนๆช่อง 3 โดยเฉพาะ ใครจะเป็นผู้ได้ใช้จอ LED ระดับโลกนี้เป็นคนแรกต้องติดตามกันให้ได้นะคะ แต่ต้องหลังจบละครมัจจุราชสีน้ำผึ้งนะคะ ว่าแล้วตอนนี้เราไปดูพ่อเลี้ยงปาดพี่เคธีรเดชโชว์ดราม่าขั้นเทพให้ทึ่งกันทั้งวงการกันต่อดีกว่า วันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ